ส่อแววพักยาว สื่อดังเผยบทสัมภาษณ์ โนอิริ นักชกญี่ปุ่นชี้ได้รับบาดเจ็บถึงขั้นหัก ยังคงเป็นควันหลงหลังไฟคู่เอกในศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ระหว่างซุปเปอร์บอนแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งชาวไทยกับมาซาอากิโนอิรินักมวยชาวญี่ปุ่นที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่าซูเปอร์บอนเป็นฝ่ายออกอาวุธได้อย่างจะแจ้งก่อนครบ ห้า ยกจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ สามถึงศูนย์ เสียง สี่สิบแปดถึงสี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าถึงสี่สิบเจ็ด และ สี่สิบเก้าถึงสี่สิบหก ป้องกันแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเอาได้อย่างสวยงาม ล่าสุด บียอนคิก สื่อกีฬาคิกบ็อกซิ่งชื่อดังระดับโลกได้เผยบทสัมภาษณ์ของนักชกญี่ปุ่นผู้แพ้ที่พูดถึงอาการบาดเจ็บของตัวเองที่ต้องบอกว่าหนักกว่าสภาพที่เห็นหลังการชกจบลงผมเจอเรื่องไม่คาดคิดกระดูกเบ้าตาทั้งสองของผมหักอย่างไรก็ตามโชคดีที่มันไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดแถมกล้ามเนื้อน่องซ้ายก็ฉีกขาด มาซาอากิโนอิริเปิดเผยอาการบาดเจ็บหลังไฟท์สำหรับอาการบาดเจ็บดังกล่าวของมาซาอากิโนอิริคาดว่าจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวนานทีเดียวกว่าจะสามารถกลับมาขึ้นสังเวียนชกได้อีกครั้งกุญแจสำคัญคว้าชัยวันเปิดใบคะแนนซุปเปอร์บอน เวอร์ซัส โนอิริศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ผมยอมแล้วโนอิรินักชกญี่ปุ่นชี้หนึ่งจุดเด่นของซุปเปอร์บอนทำแพ้หมดท่าของจริงซุปเปอร์บอนเหนือชั้นต้อนแต้มโนอิริป้องแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งจ้างเท่าไรผมก็ไม่ชกซุปเปอร์บอนพูดเองไม่ต่อยกับนักมวยรุ่นพี่รายนี้แน่นอนคลิป